เนื้อหาอาจมีคำที่ไม่สุภาพสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี เพราะฉะนั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ผู้ใหญ่ และกำนัน แห่
เฮ้ยวันนี้มีการบ้านอะไรบ้างวะ ถ้าใครได้เข้าห้องค่ะ
ณ โรงเรียน
นะคะนักเรียนวันนี้นะคะครูมีการบ้านให้นักเรียนหาข้อดีข้อเสียของอินเทอร์เน็ตนะคะทำเป็นคลิปวิดีโอเป็นงานกลุ่มงานเดี่ยวนะคะ ส่งพรุ่งนี้นะคะนักเรียน
ใช่ค่ะ
ที่บ้านของนอนเอง
ครูให้เขาให้หาอะไรนะ
เขาหาเกี่ยวกับพวกข้อดีข้อเสียของอินเทอร์เน็ตอะ
อ๋อโอเค นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อ ข้อดีคือใช้อินเทอร์เน็ตในการหาข้อมูลใช่ไหม
เวลา 4:59 น.คอฟฟี่ คอฟฟี่
นอนได้แล้วนะ แป๊บสิแม่ไอ้บ้านมันเยอะมากเลยเนี่ยครูเขาสั่งอ่ะ นี่ดิโอ้โหหาแม่ไม่เจอเลยเนี่ย
เออ
แม่ก็เรียกให้ไปนอนแล้วเนี่ย
นั่นน่ะดิเอ้ยเอ็งดูนี่ดูนี่ข่าว เด็กแม่งลอบทำร้ายครู ลองไหมวะ
มีแผล
เออบ้างวะ
เรามาทำร้ายครูบ้างไหม
ใช่ปะ
แม่งตรงๆสบ้างกันบ้านแม่งก็ส่งยาก
เออแม่ง สั่งอยู่นั่นแหละนั่นน่ะ
เออ
วันต่อมา
และข้อเสียนะคะ
ข้อดีนะคะคือเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตในการค้นหาข้อมูลได้
ข้อเสียนะคะ ถ้าเราใช้ผิดวิธีอาจจะทำให้เกิดเหตุตามมาในภายหลังได้ค่ะ